นี้มือหนึ่งป้ายแดงตอนที่ออกมาแรกๆจะอยู่ที่ราคา 1 ล้านกว่าบาทเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะขงเบ้งมาขายในราคาที่ครึ่งหนึ่งของราคามือหนึ่งป้ายแดงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเต็นท์ขงเบ้ง Goodcar ค่ะ สาขารามอินทรา90 นะคะ ตั้งอยู่บริเวณ4แยกมีนบุรีค่ะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ วันนี้เราจะพามาชมรีวิวรถสวยๆอีกแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราพามาพบกับคันนี้เลยค่ะ Honda HR-V นะคะ คันนี้เป็น 1.8 EL นะคะ เป็นตัวท็อปค่ะ มาพร้อมกับระบบ Panoramic Sunroof นะคะ เพื่อยืนยันว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นปี 2015 นะคะ คันนี้มือหนึ่งป้ายแดงตอนที่ออกมาแรกๆจะอยู่ที่ราคา 1 ล้านกว่าบาทเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะขงเบ้งมาขายในราคาที่ครึ่งหนึ่งของราคามือหนึ่งป้ายแดงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูระบบกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้นะคะ มีลูกเล่นแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าสีเทารมดำค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda เลยนะคะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ เพื่อความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะคะ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ก็ใช้ได้เวลาฝนตกหรือเวลาหมอกหนาๆนะคะ ก็ช่วย บรรเทาการลดอุบัติเหตุได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ล้อเป็นล้ออัลลอยขอบ 17 นะคะ ยาง 215/55 R17 ค่ะ กระจกค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับปุ่มเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ คันนี้เพื่อให้ความสะดวกในการเปิดใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านท้ายเลยค่ะ เริ่มกันที่ไฟเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ตรงนี้นะคะมีสัญลักษณ์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC แล้วนะคะ ถัดมาค่ะ คันนี้ยังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ อำนวยความสะดวกแก่การถอยรถให้เรานะคะ และคันนี้มีโลโก้ HR-V อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังทรงสปอร์ตนะคะ และไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ด้านบนนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ เพื่อทำให้รถดูดีแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ยังไม่พอค่ะ ตรงนี้เรามีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยกันถึง 2 จุดเลยนะคะ มีทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์เลยนะคะ อำนวยความสะดวกให้มากๆเลย เดี๋ยวเปิดดูด้านในกันนะคะ ข้างหลังก็คือค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ และคันนี้นะคะยังสามารถปรับเบาะให้เป็นพื้นราบได้เลยนะคะ สามารถวางของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะขนเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ก็จุได้เยอะมากๆเลยค่ะ อุปกรณ์ก็พร้อมเลยนะคะ เครื่องมือแล้วก็แม่แรงถอดล้อก็อยู่ตรงนี้นะคะ เรามาดูตะเข็บด้านข้างกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็ยืนยันได้เลยนะคะ ว่าเป็นรถเดิมนะคะ เดิมทุกจุดเลยค่ะ แต่ถ้ากล้องจะไล่ให้ดูเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับนะคะ ไม่มีถอดทำสีเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามานั่งอยู่ภายใน HRV คันนี้แล้วนะคะ ภายในก็คือตกแต่งแบบสีดำนะคะทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูโดดเด่นนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คอนโซลก็เป็นคอนโซลสีดำหมดเลย ภายในก็เลยดูดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงพวงมาลัยดีกว่าค่ะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นแบบระบบ multifunction นะคะ ด้านซ้ายนะคะ เป็นควบคุมเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงนะคะ ด้านขวาเกี่ยวกับการขับขี่นะคะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อม cruise control ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี paddle shift ด้วยค่ะ จอตรงนี้นะคะ เป็นจอเดิมนะคะของโรงงานเลยนะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ จอนี้เป็นจอแบบ touch screen นะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถเล่น FM Bluetooth AUX อะไรเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะคันนี้ แอร์ค่ะ ถัดมาที่แอร์ค่ะ แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ สามารถ touch screen เหมือนกันนะคะ สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้เลยค่ะ เกียร์นะคะก็ตกแต่งมาได้สวยงามมากเลยนะคะ ออกแบบสไตล์ piano black นะคะ ตรงนี้มีเบรกมือ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2ใบเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆอยู่ภายในนี้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยก็คือมีแอร์แบ็กถึง 8 ใบด้วยกันเลยนะคะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบ panoramic sunroof ด้วยนะคะ สามารถนอนชมวิวได้เลยนะคะ ใครที่เป็นสายเที่ยวสายแคมปิ้งนะคะ คันนี้ก็อำนวยความสะดวกให้มากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามานั่งอยู่ห้องโดยสารตอนหลังของคันนี้แล้วนะคะ ก็คือนั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ ช่วง legroom ก็ยังเหลือนะคะ ช่วง headroom ก็ยังเหลือ แล้วก็มีไฟส่องสว่างตรงนี้ด้วยนะคะ นั่ง2คนกำลังดีเลยนะคะ และตรงนี้นะคะยังมีที่พักแขนด้วยเนาะ เปิดลงมาก็สามารถพักแขนได้ค่ะ ในส่วนของพวกวางแก้วน้ำแหละก็สามารถวางตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องแผนดูก็สามารถวางแก้วน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ พามาดูความเดิมของคันนี้นะคะ เรามาดูตะเข็บข้างกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะไล่ตามได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะยังเป็นเมคอาร์คที่เมคอาร์คเดิมอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยยับรอยชนเลยนะคะ ไล่ดูได้เลยค่ะ หัวน็อตแก้มข้างของประตูตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีถลอกเลยนะคะ ไม่มีถอดทำสีนะคะ ของเครื่องยนต์นะคะ ขุมพลัง R18Z นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 141 แรงม้า มาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หัวน็อตเลยนะคะ หัวน็อตเม็ดอาร์คำนี้นะคะ ก็เดิมๆนะคะ ไม่มีถอดทำสีนะคะ เดิมทุกจุดเลยนะคะ แผ่นป้ายมอก.ตรงนี้ยังอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวตะก้องจะไล่ภาพมาให้ดูนะคะ จุดหนึ่งที่เราต้องดูนะคะก็คือแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจนี้เป็นแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับรอยเมคอัพที่ยังอยู่เลยนะคะ รถคันนี้ขอยืนยันว่าเดิมจริงๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับ Honda HR-V คันนี้นะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ใครนะคะที่อยากจับจองเป็นเจ้าของปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก็โทรมาได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ของเรานะคะมีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะผ่อนนาน 0% ถึง 12 เดือนเลยนะคะ ใครเลือกโปรโมชั่นไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ สามารถปรึกษา test กับเซลล์ได้ตลอดเลยค่ะ คันนี้นะคะยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันตัวเกียร์เครื่องระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็บัตรบริการช่วยเหลือฉุกเฉินของทางเต็นท์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอฝากไว้แค่นี้ก่อน ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และขอบอกนะคะว่ารถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ ขงเบ้ง Goodcar ให้คุณมากกว่าคำว่ารถคุณภาพค่ะ